สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ก็มีโน้ตบุ๊กนะครับ สรุปงานนะครับผมตัวหนึ่งเป็นโน้ตบุ๊กLenovo Legion นะครับ Y540 นะครับแค่นี้ก็ มาในอาการชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ ก็ลองทำการตรวจเช็ค เมนบอร์ดดูแล้วนะครับ ก็มีอุปกรณ์ที่มันช็อตอยู่ภายในตัว เมนบอร์ดนะครับ ก็มี ใช้มิเตอร์นะครับ ในการไล่วัดไฟนะครับ เนี่ย ก็ไปเจอในส่วนของตัวชุดลายไฟหลักนะครับ ที่ มันเกิดอาการช็อตอยู่นะครับ ก็ ทำการแก้อุปกรณ์ที่ มันช็อตนะครับ ออกแล้วก็ใส่ตัวอุปกรณ์ ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ทำแก้จุดช็อตไปแล้วเนี่ย ตัวเครื่องมันก็เปิดติด ไม่ขึ้นภาพนะครับ มีไฟคีย์บอร์ดขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟปุ่ม power กระพริบนะครับ ในอาการนี้ก็ต้องแก้ในอีกส่วนหนึ่งนะครับ แก้ในส่วนของตัว ในเรื่องของระบบชุด BIOS นะครับ เป็นเหมือนอาการ เปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ หรือว่า no display นั่นเองนะครับ ก็ต้องทำการแก้ในส่วนนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ทำให้ไฟเข้าเครื่องได้แล้วนะครับ ก็ไปแก้ในเรื่องของตัว ชุดระบบไฟ BIOS อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ทำการแก้ไขนะครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่มีรหัสผ่านเข้าไป test เครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้ามา test เครื่องที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่านี้ก็ใช้งานได้ เหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนมีเครื่องนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lenovo หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ หรือเป็น MacBook iMac นะครับ ก็ สามารถ ทักมาสอบถามนะครับ ราคาอาการได้นะครับผม Line @smile IT Service นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage Smile IT Service นะครับ วันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆครับ ขอบคุณครับ